สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแม่เหล็กครับ
โอเค แม่เหล็กดูดอะไรครับ ดูด
ดูด ดูดช้อนส้อมได้ครับ
เพราะว่าอะไรครับไหนยกขึ้นให้ดูดิ
อุ้ย
เพราะว่าอะไรครับช้อนส้อมเป็นอะไรครับ
เป็นเหล็ก
เป็นเหล็กใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค แม่เหล็กดูดดูดอะไรได้อีกครับ
ดูด ดูดกรรไกรได้ครับเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเหล็กครับ
โอเค
แล้วก็แล้วก็ดูดดูดไขควงได้ครับเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเหล็กครับ
โอเค แม่เหล็กดูดอะไรได้อีกครับ
ดูด
ถังอะไรครับ
ถังน้ำได้ครับ
อ่า เพราะว่าถังน้ำเป็นอะไรครับ
ถังน้ำเป็นพลาสติกถังน้ำเป็นเหล็ก
เป็นโลหะที่เป็นเหล็กนะครับ ใช่ไหมครับ อ่า ต่อไปแม่เหล็กดูดอะไรไม่ได้ครับข้าวตัง
ดูดพลาสติกไม่ได้ครับเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นพลาสติก
ช้อนส้อมเป็นอะไรครับ
ช้อนส้อมเป็นพลาสติก
โอเค ดูดไม่ได้ครับ ต่อไปแม่เหล็กดูดอะไรไม่ได้อีกครับ
ดูด ดูดดูดไดโนเสาร์ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกครับ
โอเค
แล้วก็โหลดแล้วก็แล้วก็ดูดยักษ์เขียวไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกครับ
โอเค อ้าว โอเค สวัสดีครับพร
อย่าพึ่ง
เหลืออะไรครับ แม่เหล็กจะดูดกับสิ่งของที่เป็นที่มีสารของอะไรครับ
สาร
สารของแม่เหล็กใช่ไหมครับ สารของแม่เหล็ก
อืม
โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค